ดวงชะตาของชาวราศีธาตุไฟซึ่งได้แก่ชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และก็ชาวราศีธนู ในเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุไฟกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนี้นะครับที่ปรากฏขึ้นมาเกี่ยวกับในเรื่องกรรมะหรือการงานของคุณนั้นถือได้ว่าเป็นองค์ประกอบที่ดีกันเลยทีเดียวครับเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นจะสามารถที่จะได้รับความร่วมมือกันเป็นอย่างดีเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับการงานของคุณคุณจะได้รับการยกย่องคุณจะได้รับการสนับสนุนถ้าใครคาดหวังเกี่ยวกับการที่จะลดปากการเซ็นสัญญาต่างๆหรือคาดหวังเกี่ยวกับการเติบโตในเรื่องราวของเงื่อนไขสัญญาต่างๆคุณก็จะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับคิดจะสมัครงานใหม่หรือต้องการงานใหม่หรือต้องการการเปลี่ยนแปลงหรือต้องการเกี่ยวกับการที่จะทำอะไรเกี่ยวกับคู่สัญญาแล้วแล้วก็เป้าหมายของคุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวส่วนคนที่ทำงานประจำก็ถือว่าได้รับความร่วมมือกันเป็นอย่างดีคุณนะครับจะได้รับการยกย่องและก็พูดถึงในลักษณะของการที่จะชื่นชมในผลงานของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกัน อีกไพ่หนึ่งก็ยังสื่อถึงในลักษณะของการที่คุณจะมีความสุขกับการดำเนินชีวิตได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเปรียบเสมือนกับการงานของคุณนั้นจะสามารถมีความสำเร็จขึ้นมามีรูปแบบของการงานที่จะสามารถทำให้คุณเองมีความสุขรีแลกซ์ขึ้นและก็สบายใจเกิดขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเอง ฉะนั้นก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นด้านการงานค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีธาตุไฟ ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ การเงินของคุณใบแรกปรากฏขึ้นและก็ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าสองใบนี้นะครับก็สื่อถึงในลักษณะของความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินเช่นเดียวกันเปรียบเสมือนกับการที่คุณได้ใช้ชีวิตที่มีความสุขกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับการที่คุณจะสามารถใช้เงินให้เป็นประโยชน์กับการสุขกับครอบครัวหรือกับคู่ครองนะครับกับการที่จะหาความสุขให้กับตัวเองเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดใครคาดหวังเงินอยู่ก็ถือว่าในเดือนนี้คุณเองก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ดีเรียกได้ว่าคุณจะสามารถทำตามเป้าหมายเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในการที่คุณจะเอาอยู่ไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านการเงินเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณติดติดขัดขัดก่อนหน้านี้เกี่ยวกับในธุรกิจการเงินที่หมุนไม่ค่อยทันสักเท่าไหร่คุณก็จะสามารถเอาอยู่ในเดือนนี้อย่างแน่นอนจนที่สุดท้ายแล้วนะครับคุณก็จะสามารถใช้เงินอย่างมีความสุขกับการดำเนินชีวิตระหว่างครอบครัวของคุณเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบที่ปรากฏขึ้นมาเกี่ยวกับความรักตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะความรักของคุณที่ผิดหวังเสียใจล้มเหลวหรือความรักที่ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นนั่นเองครับไพ่ใบนี้สื่อถึงในเรื่องราวของความเจ็บปวดทางด้านความรักอย่างรุนแรงเรียกได้ว่าคุณมีเรื่องราวของการเจ็บปวดทางด้านความรักหรือความรักไม่สมหวังเกิดขึ้นจนทำให้คุณเองรู้สึกโกรธแค้นกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของความรักของคุณจะไม่ค่อยได้สมหวังสมปรารถนาเท่าที่ควรจะเป็นแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับคุณก็จะสามารถหาทางประคับประคองไปจนได้หรือหาทางออกไปจนได้นั่นเองถ้าเกิดใครติดขัดเกี่ยวกับความรักที่รุนแรงก่อนหน้านี้สุดท้ายคู่รักของคุณก็จะมางอนง้อคุณเกิดขึ้นสุดท้ายเขาก็จะขอมาคืนดีกับคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะของความรักที่ท้ายสุดแล้วก็จะเป็นการแก้ปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองทำให้ความรักที่จบสิ้นลงไปก่อนหน้านี้ที่มีแต่ในเรื่องราวของการเจ็บปวดก็จะสามารถทุเลาลงไปได้ส่วนคนที่ยังไม่มีแฟนนะครับหรือคนที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้ก็ถือว่ายังไม่ค่อยดีนักสำหรับคุณแต่ก็อาจจะมีโอกาสเล็กๆอยู่เกิดขึ้นเหมือนกันครับกับใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงเวลาที่คุณว้าเหว่หรือโดดเดี่ยวได้อยู่เช่นเดียวกัน และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุไฟซึ่งได้แก่ชาวราศีเมษชาวราศีธนูและก็ชาวราศีสิงห์นั่นเองก็ต้องบอกได้ว่าในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุไฟนั้นถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวครับแต่มันดีในเรื่องราวของการงานการเงินเป็นหลักถ้าเกิดใครนะครับที่คาดหวังเกี่ยวกับการงานการเงินแล้วก็ก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคุณแต่ถ้าเกิดใครนะครับที่คาดหวังเกี่ยวกับความสัมพันธ์ความรักแล้วเราก็ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่สุดท้ายก็ไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะประคองไปจนได้นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ